สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูงานติดตั้งน้อยชิ้นอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คันนี้ ไม่ได้ทำตู้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเล่น แล้วก็ใส่ sub box แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเพื่อนๆ request ถามมันเยอะมากเลยว่าใส่ sub box แล้วเสียงดังเป็นยังไงโอเค เดี๋ยวเรา พาไปฟังเสียงก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเจาะรายละเอียดว่าใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ โอเคไปเลย
น้องต้องมาแสนเศร้าอยู่ในไร่อ้อย พี่แอบคล้อยหนีไกลจากจอ ลมโบกอ้อยพริ้ววิวใจอาวรณ์พี่คนสอนรักให้ใช่ไหม เคยผูกพันรักใครด้วยใจแสนซื่อ ไม่เคยถือถึงจนอย่างไร ขอให้ใจ นั้น รักกันจริงใจ เบื่อใช่ไหมหายไปหลายปี กินอ้อยจนเสียความหวานหมด ก็กลับทรยศ เสียจนช้ำตรมเหลือที่ เห็นไรแตงคนอื่นเขาดี พี่ก็มาหลบลี้ ดังผีที่มาหลอกกัน ลูกชาวนา พ่อแม่เพียงได้ลอยยับก็ย้ายเป็นบ่าวมาคลางในซอยที่พอไทยนา แต่มาปีนี้ที่แลงแทบนอนหน้าฝนหน้าตอก็บ่พอใจนะเฮ็ดจังไดว่า ฝนจังสีตกมา จำเพลงคู่สอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่ บอกที่เคยลองเล่นเต้นชอบประมาณบนใจนะอาด้านหลังเอวมา บนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกบนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก ขยับมาด้านหน้าได้นะคะ จำเพลงคู่สอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่ ที่เคยลองเล่นเต้นโชว์มาเปิดบอกใจกัน
นี่เป็นรถวัยรุ่นนะครับ แต่ลูกค้าไม่อยากตีตู้ไม่ชอบตีตู้นะฮะ ก็ นี่ครับเดิมๆเลยไม่มีอะไรครับคันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วในระบบมีอะไรบ้างก็ ลำโพงเป็นประตูหน้าเป็นลำโพงเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ลำโพงหน้าเป็นลำโพงเดิมเพิ่มเสียงแหลมที่หูช้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนจอนะเป็นจอ Android ร่วมสมัยนะครับ ก็แค่นั้นเลยครับลูกค้าจุดประสงค์ลูกค้าที่อยากได้เบสนุ่มๆใสๆฟังกลบเสียงท่อไอเสียนะครับแต่ไม่ชอบตีตู้นะชอบสภาพรถแบบนี้ คันนี้จะแนะนำให้ใส่เป็น sub box แทนนะครับเพราะว่า ลูกค้ามาฟังคันที่แล้วเนี่ยชอบนะฮะแต่ผมไม่แนะนำคันนู้นเขาไม่ได้ใส่ sub นะ แต่คันนี้ผมแนะนำให้ลูกค้าใส่ sub เพราะเหตุผลก็คือว่ารถคันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนท่อไอเสียมาแล้ว เสียงท่อความถี่ต่ำอ่ะมันสะท้อนเข้ามาในห้องโดยสารนะ ถ้าเราใส่เบสนุ่มๆไปเนี่ยมันจะไปหักล้างกับตัวท่อไอเสียนะ ก็ตอนนี้ผมให้ใส่ sub box เสียงอาจจะไม่นุ่มเท่านะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาได้ ตอบโจทย์ได้ดีกว่านะจริงๆตัวสินค้าของตัว sub box ก็จะมีผลนะครับยี่ห้อและรุ่นสินค้าเนี่ยจะมีผลนะครับ คันนี้ไม่มี sub box ใต้เบาะนะครับคันนี้ ไม่มี sub box อยู่ใต้เบาะ2ตัวไม่มีนะครับคันนี้จะมี sub box ติดอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยเห็นไหมฮะ ดูแทบไม่ออก ไม่เกะกะขา ครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมวางขาให้ดูนะครับนี่ฮะ ห่างโล่งเหยียดได้สุดไม่ขวางอะไรครับ นะฮะเพื่อนๆอาจจะเคยฟังลำโพงที่มากับรถเลยเฮ้ยมันเหมือนมันดังไม่ดีอยากจะเปลี่ยนจริงๆ ถ้าพี่เปลี่ยนเครื่องเล่นน่ะมันจะได้คุณภาพเสียงที่ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องเล่นเสียงต้นทางดีเนี่ยปลายทางก็จะดีอยู่แล้วอันนี้เราก็จะพูดกันอยู่เสมอนะฮะ ระบบคันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยง่ายๆเลยครับก็ ลูกค้าได้มาฟังคันดีแม็ก 2020 คันนั้นมาตัดสินใจทำเลยนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้ผมแนะนำให้ใส่ sub box แทนทำไมผมไม่ให้ทำแบบคันโน้นใช่ไหมฮะ คือคันนี้ลูกค้าเขาไปทำท่อ เปลี่ยนท่อไอเสียแล้วลองสังเกตนะครับ มันจะมีเสียง อื้ออึงเข้ามาในห้องโดยสารการเปลี่ยนท่อนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังนะ ได้ยินเสียงไหมครับมันมีเสียงอื้ออึงเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย ถ้าเราใช้ลำโพงที่เป็นความถี่ต่ำเนี่ยมันจะไปหักล้างกับตัวที่เป็นเสียงท่อไอเสียเลยท่อไอเสียเนี่ยก็คือความถี่เบสต่ำๆนี่แหละครับ แต่นี้ถ้ารถคันนี้เขาเปลี่ยนท่อไปแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่ลำโพงที่เป็นลำโพงเบสลงต่ำๆมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกตอนที่เราติดเครื่องฟังเพลงนี่ครับผมดึงแต่ตอนนี้ที่ผม test เนี่ยผมติดเครื่องอยู่นะฮะเห็นไหมฮะ ผมเลยต้องแนะนำให้ลูกค้าใส่ sub box ดีกว่าเพราะว่า sub box เนี่ยมันจะความถี่มันจะสูงกว่ามันไม่ได้ลงต่ำหรอกแต่ว่า มันจะหนีเรื่องความถี่ของท่อไอเสียที่ทะลุเข้ามาในห้องโดยสารนี่แหละครับนะฮะ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ประมาณนี้ก็วันนี้ผมลองให้หลายๆแนวแล้วครับ ก็คันนี้จบอยู่งบ10,000 กว่าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่าแพงก็ คันนี้ลูกค้าเขาโอเคนะเขาได้ฟังเสียงแล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะฮะ เพราะของสินค้ามันมีเกรดถูกเกรดแพงจอเนี่ยผมลองให้ลูกค้านะครับผมบอกลูกค้าว่าผมขอลองนะผมไม่ตอนแรกตอนที่ผมติดตั้งเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องได้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะในสไตล์ร้านผมเนี่ยคือผมขอลองให้ดีที่สุดแล้วผมจะจับใส่ในราคาที่คุยกันไว้พี่นึกออกไหมฮะ พอร้านผมเนี่ยผมสั่งของเนี่ย มาหลายตัวมากเลยนะมันบุคลิกของแต่ละตัวเลยว่า ยี่ห้อนี้มันก็เป็นอีกเสียงหนึ่งยี่ห้อนี้มันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะ มันจะเป็นบุคลิกของยี่ห้อมาเลยแล้วที่ร้านผมเนี่ยคือผมมีของสำรองรออยู่แล้วผมไม่ต้องรอสั่งเฮ้ยเราไม่ได้ขายแบรนด์ที่ร้านเราไม่ได้ขายแบรนด์เหตุผลที่ว่าผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในรถลูกค้าเพราะว่า บางทีลูกค้าโทรถามเฮ้ยทำไม ได้ยี่ห้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะถ้าเอาดีสุดเลยเนี่ยจริงๆผมไม่อยากจะบอกยี่ห้อนะไม่ได้หวงอะไรหรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า บางทีเราอยากจะ เอาตัวอื่นมาลองเอ๊ะเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับอยากจะตัวนู้นยี่ห้อนี้มาลองเนี่ยผมลองเกลื่อนเลยวันนี้ผมลอง 4-5 ตัวพอดีคันนี้ลูกค้าเขาไม่รีบผมเลยมีเวลาได้ลองได้ศึกษาได้เทสดูว่า จอรุ่นไหนออกโทนไหนพอดีเลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ไม่รีบนะ ไม่งั้นผมก็ไม่มีเวลาลองนะผมก็จับใส่เลย ก็จะมันยังคาใจนะมีเวลาลองผมก็จะได้ลองให้ ไม่ได้ว่างนะครับงานผมยังเยอะอยู่เลยเพียงแต่ว่า ลูกค้าเขามั่นใจเนี่ยในชุดประมาณนี้ถามว่าชุดประมาณนี้ลูกค้าติดกันอยู่15,000 16,000เนี่ย บางคนเขาโอ้คนไม่เคยเล่นก็จะว่าแพงนะ นี่เราก็ลองให้เต็มที่ละคุณภาพตามราคาครับแน่นอนครับแน่นอนที่สุดครับ คือซื้อผมจะบอกลูกค้าว่าการเล่นจอ Android เนี่ยซื้อแพงที่สุดเท่าที่งบตัวเองไหวครับอนาคตมันไปต่อได้นะฮะเรามีงบถูกเราก็ซื้อถูกก็ได้ครับมันก็คุณภาพมันจะไปตามราคานะแค่นั้นเองครับไม่มีตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีครับ ดีทุกตัวดีที่สุดในราคานั้นๆเอางี้ดีกว่าครับ โอเคนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ครับเบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 นะครับ ก็ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ